สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ปีนี้ฝนดีนะครับ ฝนตกมาหลายรอบแล้วต้นไม้ก็เขียวงามนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวงามนะครับ อันนี้ก็ถึงเวลาที่เราสิต้องเตรียมตกกล้าแล้วนะครับ หลังจากบ่ได้โพสต์คลิปมาดนนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีการเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ไว้ถ้าสำหรับเพาะกล้านะครับ ว่าในแบบของชาวนาไทยอีสานหรืออาจารย์ตุลางตุลางสไตล์นี่เตรียมกันจั่งใดนะครับ อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับเราเก็บไว้สิใช้วิธีลงไปเลือกในในนานะครับเทื่อละฮวงนะครับ เลือกเป็นกออ่าลงไปเช็คเช็คลักษณะทรงกอลักษณะฮวงข้าวแล้วก็ลักษณะเม็ดนะครับ แล้วก็เอามารวบไว้แบบนี้นะครับ แยกระหว่างเม็ดข้าวกับใบออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอารวมกันไว้นี่ ใบของข้าวนี่สิสิเฮ็ดให้เกิดความชื้นได้นะครับเฮ็ดให้ข้าวเรานี่อัตราการงอกก็ลดลงไปอีกนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับสำหรับอ่าเป็นเมล็ดพันธุ์ฤดูกาลอ่าปีหกห้านะครับ แล้วก็เป็นหยังเราบ่ตัดใบนี่ออกนะครับ ใบนี่เอิ้นว่าใบธงนะครับไว้เราไว้ถ้าเบิ่งเบิ่งลักษณะใบธงของแต่ละฮวงนะครับ ใบธงสั้นใบธงยาวนะครับมาที่นี่พอได้เราเตรียมไว้แบบนี้แล้วนะครับ ตอนตอนที่ลงไปในนานี่ อันนี้บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เบิ่งนะครับ ก็เราสิไปเบิ่งลักษณะลักษณะแต่ละฮวง ลักษณะกอแต่กอแนวใดนะครับ เม็ดเป็นจั่งใดจับฮวงเป็นจั่งใดนะครับ ก็เอามาแยกไว้นะครับ พอถึงเวลาตกกล้าเราก็เอามาแกะเช็คนะครับ อันนี้แกะออกแต่ละมัดนะครับ แล้วเราก็สิมาทำการเช็ค อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำก็เลยต้องเช็คความดำของของเม็ดข้าวสารนะครับ อ่าเราสิเช็คโดยการแกะสุ่มแกะก็คือ โคนฮวง กลางฮวง แล้วก็ปลายฮวงนะครับ โคนฮวงคือหม้องนี้นะครับ อันนี้คือโคนฮวง อันนี้คือกลางนะครับ กลางฮวง อ่า อันนี้คือปลายฮวงนะครับ ปลายฮวงเขาครับ อ่า สุ่มแกะจุดละห้าเมล็ดนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำ เพราะฉะนั้นเราก็สิแกะเบิ่งความดำของเขานะครับ พอแกะแล้วสิเป็นจั่งใดก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับ อันนี้คือลักษณะเม็ดเขาครับ อ่า ต้องได้แบบนี้เท่านั้นนะครับเราจั่งสิใส่เป็นเมล็ดพันธุ์ <coughs> อันนี้คือที่ที่แกะเช็คนะครับ อันนี้ให้เบิ่งความดำของเม็ดข้าวนะครับ บัดทีนี้ พอแกะแนวนี้แล้วเฮ็ดจั่งใด เราก็ชิมเบิ่งนะครับ ชิมเบิ่งว่า ชิมเพื่อเช็คความหอมว่าข้าวหอมบ่ข้าวแข็งบ่จั่งซี้นะครับ อ่ารสสัมผัสมันก็สิบ่งบอกได้ว่า อ่าข้าวนี่หอมตามที่เราต้องการบ่แล้วก็ มันมันนุ่มบ่นะครับ วิธีการเช็คเบิ่งก็ต้องใช้ความชำนาญหรือ ต้องเรียนรู้กันจักหน่อยนะครับ ว่าข้าวแข็งพอเคี้ยวเม็ดข้าวสารเป็นจั่งใด พอข้าวนุ่มพอเคี้ยวเม็ดข้าวสารลักษณะมันเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้คือการเช็คเบื้องต้นนะครับ อ่า ฮวงนี้ถือว่า ถือว่าอ่าความความเข้มของสีถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเช็คเอามาเคี้ยวเบิ่งแล้วรู้สึกว่าหอม อ่าเราก็เก็บฮวงนี้ไว้ถ้าถ้าตกกล้านะครับ เวลาตกกล้าเราเราเอาฮวงทั้งเบิดที่เราเช็คแล้วนี่ครับมา อ่า มา เอาเม็ดออกจากฮวงนะครับ แล้วก็เอาไปตกกล้านะครับ แต่ว่าข้าวเหนียวดำอสิตะนี่เป็นข้าวที่หอมนะครับ เพราะฉะนั้น พอเราเก็บไว้หลายเดือนนี่ความเสียหายหลายเกิดจากมอดกินนะครับ อันนี้ก็ต้องเก็บเผื่อครับสำหรับผู้ใดที่ต้องการใช้หลาย แต่ว่าสำหรับผมก็คือหนึ่งไร่นะครับ ก็ใส่เมล็ดพันธุ์อยู่ส่ำนี้แหละ ประมาณหนึ่งร้อยรวงนะครับ แต่ว่าเช็คแล้วก็สิถิ่มไปอีกหลายอยู่ดอก อันนี้คือการเตรียมเมล็ดพันธุ์เบื้องต้นนะครับ เป็นหยังเราต้องเฮ็ด ต้องเช็คแนวนี้ ที่ต้องเช็คก็เพื่อว่า ให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพ เพราะว่าข้าวนี่เขาสิเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศ สภาพดินฟ้าอากาศ สภาพน้ำ อ่า <coughs> และธาตุในดินแต่ละปีนะครับ นาแต่ละนาก็ต่างกันนะครับ ลักษณะแต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน เราก็ต้องคัดเลือกเอาที่ดีที่สุดนะครับ แต่แม้นเราบ่คัดก็พันธุ์มันก็สิแย่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขามีการกลายพันธุ์ทุกปี เพราะว่าเราใช้เมล็ดในการปลูกนะครับ ข้าวทุกสายพันธุ์นะครับ อ่า มีการกลายพันธุ์ทุกปีครับ อยู่ที่ว่าเราสิเบิ่งออกหรือบ่ออก อันนี้ก็ถือว่าเป็นเม็ดข้าวที่บ่สมบูรณ์ปานใด เพราะว่า อ่าอาจารย์ตุลางเพิ่นดำหลานะครับ ผมไปคัดมาจากนาอาจารย์ตุลาง ดำหลาดำหลาช้า น้ำเบิดก่อนก็เลยบ่ค่อยเต่งบ่ค่อยตึงปานใด เม็ดบ่ค่อยตรงนะครับ แต่ก็เราเลือกเอาที่ดีที่สุดที่ที่ได้ในแปลงนะครับมา นี่ก็เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับ ส่วนการตกกล้าสิเตรียมดินเตรียม อ่า แช่เขาจังใดเดี๋ยวคลิปหน้าสิโพสต์ให้เบิ่งอีก อีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับ อ่าข้าวเหนียวดำอสิตะก็ เช็คประมาณนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ